รอเลยลูก มาเข้ามา แม่ปรุงก็เสร็จแล้วเนี่ย เมนูอ่อมไก่บ้านนะคะ ใส่ผักป่าของเฮามีผักเสียนฝรั่งผักซี่ล้อมแล้วก็ผักกวางตุ้งนั่นเองนะจ๊ะเนาะผักกวางตุ้งฝรั่งของเฮา สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดหลากหลายเมนูเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแต่ว่าเมนู เมนูนางเอกของเฮาก็คือสิอ่อมไก่เด้อจ้ะเด้ออ่อมไก่บ้าน ใส่ผักกวางตุ้งใส่ผักซี่ล้อม ผักซี่ล้อมแล้วก็ ผักเสียนฝรั่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามันหลายอย่างแต่นึกบ่ออกพ่อแม่พี่น้องมา ผักจากธรรมชาติของเฮาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สิมาทอดไข่ให้ลูกๆทอดไข่แล้วก็ผัดกะเพราให้ลูกเด้อจ้ะเด้อมาเดี๋ยวสิให้เบิ่งเครื่องเคียงกันเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องนี่คือไก่บ้านของเฮาเนาะจ้ะเนาะไก่บ้านแพทเอามาสับแล้วก็อันนี้คือเป็นไก่สับกับหมูสับเด้อมันมีหมูสับเหลืออยู่หน่อยนึงจากที่แพท เอามาเฮ็ดสิเฮ็ดไข่เจียวหมูสับจ้ะแล้วก็ ตะไคร้ใบมะกรูดของเราอะถ้าใส่ออมอันนี้ก็เป็นพริกผัดกะเพราอันนี้เป็นพริกใส่ออมเด้อจ้ะเด้อก็มีหอมกับ พริกสดแล้วก็พริกแห้งจ้ะแล้วก็ผักของเฮานี่เองจ้ะอุ้ยเลิศไหมคะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อบัดนี้มามาลงมือกันเลยลูกก็สิให้ลูกกินข้าวแล้วเพิ่นก็สิไปทางเพิ่นแพทก็สิไปทางแพทจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรก ออมไก่จ้ะเนาะ ออมไก่ ออมไก่เฮาก็สิล้วนไก่ก่อนเลย นี่จ้ะ อันดับแรกนะคะ ออมไก่ ล้วนไก่ให้แห้งก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ล้วนไก่ ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ล้วนใส่กันไปเลยมันจะได้มีกลิ่นหอมเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ใส่เกลือลงไปด้วยหน่อยนึง แล้วก็ <laughs> แฟนแพทเพิ่นย่างสิพี่น้อง เช็ดให้ <laughs> สิเฮ็ดสามเมนูในในในเวลาเดียวกันเลยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าสิ ถามว่าเบิ่งความวุ่นวายของมาดามฮะ
เอ้ยเขาชื่ออะไร
เซ่
โอ้วะ
มีน้ำมันบ่เนาะนี่เนาะมาเบิ่งกัน เอ้ยมีอยู่ น้ำมันอันนี้ กระทะนี้จะเจียวไข่เด้อจ้ะเด้อ สิ เจียวไข่ นี่แล้วก็กระทะนี่สิผัดกะเพราพอน้ำมันเรา นึกว่าสิบ่พอบ่ต้องใส่หลายจ้ะเนาะขนาดว่าบ่ใส่หลายเลย เช็ดไปด้วย มาดามมาเฮ็ดกับข้าวไปนำเสร็จไปนำเด้อจ้ะเด้อ ฮ้อนคักมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องอากาศฮ้อนแดดดีดีจักองศาบ่ฮู้บ่ได้เช็คบ่มีเวลาเช็คค่ะแต่ยากตื่นเช้าขึ้นมาก็ยากโลดเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกสาวให้ลูกชาย ลูกสาวเพิ่นมาเที่ยวบ้านกับหมู่จ้ะ อันนี้คือเราจะผัดกะเพราอันนี้เราจะเจียวไข่ เอ๊ะอันนี้ผัดกะเพราผัดกะเพราห่อนแล้วไปเราก็สิใส่พริกลงไปเลย อันนี้คือผัดกะเพราจ้ะ อืม ผัดกะเพรา เจียวไข่ อันนี้ไข่เจียวหมูสับเด้อจ้ะเด้อก็บ่ได้มีหยังมากมายก็มีหมูสับไข่ห้าใบแล้วก็ชูรสรสดีหน่อยนึงแล้วก็ซีอิ๊วขาวเด้อจ้ะเด้อ ง่ายๆจ้ะ กระทะบ้านในฮ้อนปานใดเป็นไร พอไก่เฮาอันนี้แล้วเฮาก็ใส่น้ำลงไปเลยเด้อจ้ะเด้อ ร่วนไก่ให้แห้งก่อน ได้ที่แล้ว กระทะเชฟรอน กระทะไม่ต้องร้อนมากก็ได้จ้ะมันเป็นกระทะเชฟรอนจ้ะเนาะ เฮ็ดเสร็จแล้วแพทก็สิไปบ้านพี่จอยจ้ะก็สิเอาออมไปกินนำเพราะว่ามื้อนี้สิพากันนัดกันไอ้ จัดงานเล็กๆงานไทยสิสรงน้ำพระอยู่เฮือนพี่จอยจ้ะคือที่แพทเฮ็ดทุกปีนั่นล่ะแต่ว่าที่แรกนี่ว่าลูกๆสิไปนำบัดนี้ลูกๆเขาบ่ไป เขา วัยรุ่นเนาะพี่น้องจ้ะ ที่แรกเพิ่นก็สิเอาลูกไปนำหันที่นี้ เพิ่นก็สิต่างคนต่างไปของเพิ่นก็ สร้างเพิ่น แพทก็จะไปกับแฟนแพทจ้ะ น้องบอลแล้วก็ บ่ไปคือกันแล้วก็สิอยู่บ้านเอาให้เราอยู่บ้านไป ไม่เป็นหยัง เดี๋ยวแม่ไปส่งไปไหว้ แทนเอง เสร็จแล้วเราก็พอพริกเริ่มกระเทียมเริ่มเจียวเริ่มหอมแล้วเราก็ เอาหมูเอาไก่ลงเลยนะจ๊ะเนาะ ลืมไปว่าลูกน้องพลอยหมู่น้องพลอยน้องนิสากินเผ็ดบ่ค่อยได้มาดามจัดเต็มเลย แต่ว่ามีไข่เจียวอยู่บ่เป็นหยังดอกจ้ะ กระทะมันบ่คักคือบ้านเฮาอีหลีพี่น้องคือกันกับพ่อแม่พี่น้องบ้านล่ะกระทะมันบ่ค่อยคักปานใด กระทะเมืองนอก เพราะว่าเฮาเฮาเฮาเจียวเฮาสิบ่ใส่อันเฮาสิบ่ให้เพิ่นนี่ปานใดเฮาสิเพิ่นค่อยๆสุกเพราะว่ามันมีเนื้อหมูด้วยนะพี่น้องจ๋าเนาะ หมูจะได้สุกจ้ะ ไข่เจียวหมูสับ เฮ็ดไปให้เด็กๆกินให้แฟนแพทกินนำล่ะ เพราะว่าไปบ้านพี่จอยกลัวสิได้กินยังบ่รู้ว่ายามใดกลัวสิแล้วกันจังซี่นะพี่น้องไก่เพิ่นกินห้องท้องไปก่อน แต่ว่าไข่เจียวกับอันนั้นต้องแล้วก่อนว่าเดี๋ยวให้แฟนแพทไปส่งน้องพลอยกับหมู่เพิ่นก่อนจ้ะ อ่อมไก่เฮาแล้วทีหลังบ่เป็นหยัง เริ่มเดือดแล้วเราต้องค่อยๆขี้ออกว่าซั่นมันสิติดกันเด้อจ้ะเด้อ กะเพราหมูสับหมูสับต้องไม่เป็นก้อนนะจ๊ะต้องขยายขยี้ออกนะจ๊ะเนาะ สำหรับมาดามเฮ็ดกับข้าวเด้อ ก็สไตล์ไผสไตล์มันล่ะจ้ะแต่ว่าสไตล์แพทนี่มักคน คนจนพ่อแม่พี่น้องลางคนว่าโอ้ยคนหลายปานนี้มันสิบ่มุนบ่ เสร็จยังลูก ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย มาสวัสดีค่ะสวยๆกันนำ แฟนคลับถามหาทั้งสองคนเลย สาวๆพี่น้อง สาวๆมาเยี่ยมบ้าน เดี๋ยวมาสวัสดีค่ะสวยๆด้วยลูกมาพร้อมกันนะคู่แฝด แฝดคนละฝาพี่น้อง น้องพลอยกับน้องนิสา <laughs> แต่แต่งตัวเหมือนกันด้วยเหรอลูก ฮะ แต่งตัวเหมือนกันเลย โอ้น่ากินจังเลยเดี๋ยว มาสวัสดีค่ะสวยๆลูก
สวัสดีค่ะ
หลานสาวมาแล้วพ่อแม่พี่น้องคุณนะ <laughs> คู่แฝดนะเนี่ยคู่แฝด
หิว หิว
ใกล้เสร็จแล้วลูกน่ากินไหม
แม่คือต้องออกประมาณแบบห้าห้าลิตรห้า
โอเคเนี่ยใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่จะเสร็จแล้ว
งั้นพวกหนูตัดเท่าเลย
เอา ปั้นหนันเลยสิ
ร้อน ไปออหูสกันนั่นเนี่ย
อ้าว
เปลี่ยนทาง
เหรอโอเคแล้วไปไงอ่ะ
อืม ว่าจะไปฮอสเซนตอนแรกแต่ไปฮอสเซนก่อน
ตักข้าวรอเลยให้แล้วให้ไปส่งที่ไหนอ่ะ
ว่าอะไรนะ ที่ไบเลอร์นี่แหละ
โอเค ตักข้าวรอเลยลูก
มาเข้ามาเลย
แม่ปรุงก็เสร็จแล้วเนี่ย แต่ออมไก่พวกหนูคงไม่ได้กินหรอก
อืมไม่ได้
แต่ออมไก่ใส่ผักไงหนูก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ออมไก่บ้านใส่ผัก
ผัดกะเพราอีกแล้ว
กะเพราอุ้ยมีถั่วเอาถั่วมาหั่นใส่ไหม เอาไหม
ให้หนูหั่นนะ
เออเอาเอาถั่วมาหั่นเลยลูกสาวอยู่ในถุงไอ้ ชั้นสองชั้นสองในถุงอ่ะเห็นไหม
อันนี้อ่ะ
เออนั่นแหละ เอามาหั่นเลยหั่นมาใส่เลยลูก มันจะได้อร่อย ล้างล้างแล้วก็หั่น หั่นมา
แม่จะเยอะแค่ไหน
ก็แล้วแต่หนูอ่ะ
อันนี้ทิ้งไหม
ล้างยังคะลูกทิ้ง
ล้างแล้ว
เอาเขียงมาหั่นใส่ดีๆลูกแล้วก็เอามาใส่ เนี่ยเขียงนี่
จะโดนแทง
ระวังนะลูกมันจะโดนกัน หั่นชิ้นหนูจะเอาชิ้นประมาณไหนก็ตามใจหนูแต่ไม่มีกะเพราใส่นะ ผัดกะเพราแต่ไม่มีใบกะเพรา โอเคไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเมนูหนึ่งพี่น้องเป็นไงคะน่ากินไหมนี่ไข่เจียวนี่สาอาจารย์มาให้แม่หน่อยลูก
โน้ตแค่นี้
จานใส่ไข่เจียวระวังมือนะลูกระวังนะ ไข่เจียวหมูสับ โอเค
เมื่อคืนหนูก็ทำไข่เจียวหมูสับกินนะ
เรียบร้อย เอาเหรอ
แต่เละนิดนึงอะเมื่อคืน
<laughs> แม่เห็นรอยอยู่แล้วน้องก็เอาจานมาใส่กะเพราด้วยลูก
โอเค ใครทำสมูทตี้ไหม
แม่นี่แหละ น่ากินไหมล่ะมาชิมหน่อยใครจะชิมเนี่ยลูก
น่ากิน พี่สาวชิมเลย
ชิมเลยลูกอ่ะ เนี่ย
เออ
ชิมดิลูกเป่าด้วยนะ มันได้ยัง ขาดอะไรไหม แม่ลืมไปนิสากินไม่เผ็ด
ไม่ขาดค่ะ
โอเค เรียบร้อยเอาจานมาโอเค
หนูว่าอร่อย
เรียบร้อย อันนี้รู้อะไรไหม มันคือกะเพราไก่กับกะเพราหมูสับปนกันเพราะหมูมันเหลือนิดเดียวแม่มีไก่สับแม่ก็เลยใส่ปนกันโอเคเรียบร้อย กินกันเลยลูกกินกัน
กินเลย
ไป
แม่ไม่กินเหรอ
หนูกินเลยเดี๋ยวแม่ไปกินบ้านแม่จอยลูกมันร้อนเดี๋ยวแม่เอาขยับเตาให้นะ เหมือนกัน วันนี้ร้อนมากเลยนะลูกแต่ก็เตรียมเสื้อกันไปด้วยเพราะว่าเผื่อ
ร้อน
อากาศมันเปลี่ยนแปลงตลอด เตรียมเสื้อไปด้วย
ไข่เก็บไว้
กินกินกิน กินเลยลูกกินเลย
ไปตักเอา
กินกันเลยลูก เดี๋ยวให้เห็นนิดหน่อยสองสาวนั่งกินข้าวไม่เห็นเยอะหรอกนิดเดียวเออ
เห็นไม่เป็นไรหรอกแม่
เออก็ไม่ก็ให้เห็นแม่ทำกับข้าวด้วยไง เออ อ๋อติดขนตาแล้ว
ยังทำไมอ่ะ
ขนตาก็ยาวแล้วไม่ต้องติดหรอก
โอ้โหยาวเลยแม่ล้นขนาดนี้หนูจะรู้ไปต่อขนตาอยู่เพื่อนบอกว่าต่อแค่สามร้อยเอง
รู้อยู่เวลาต่อแล้วเวลาเอาออกมันหลุดนะลูก
ไม่ไม่ถ้าดูแลดีมันไม่หลุดหนูบอกแล้วหนูดูแลดี
เหรอ แล้วแต่
เพื่อนไปต่อแบบหกร้อยอ่ะแต่เพื่อนที่ไปเลือกไปต่อแค่สามร้อยเอง
แต่แม่ไม่เคยคิดที่จะต่อลูกเพราะว่ามัน แม่กลัว
ต่อก็คือไม่ต้องปัดมาคาร่า
แต่แม่เห็นเพื่อนที่ทำงานอ่ะคนโปแลนด์อ่ะ
อืม
เขาต่อเขาก็แบบเผื่อไว้ตลอดอ่ะ
มันสวยไหมแม่ว่า
มันเหมือนมันเฟกมากเลยลูกมันแบบ <laughs> แม่ก็บอกไม่ถูก มันเหมือนของปลอมอ่ะก็มันของปลอมเนาะ
อืม
คือมัน ถ้าทำไม่เยอะมันโอเคอยู่
หนูอยากทำเยอะๆไปเลยถ้าทำก็คือทำเยอะเลย
เพราะว่ามันถ้าเยอะๆมันมันมันทำให้แบบ มันเฟกอ่ะเข้าใจไหม
อืม
มันดูเฟกเลยรู้ว่ามันไม่ใช่ของตาขนตาของแท้เลย แต่แม่ก็ไม่เคย
ไม่รู้ว่าจะมีเวลาทำไหมอันนี้ใส่ซอสไหม
ระวังนะเช็คดูน้ำเยิงน้ำยาให้ดีนะมันอันตรายต่อตาด้วย น้ำพริกแม่ก็มีนะลูก น้ำพริกมันครั้งก่อนอ่ะ
แม่มีเยอะ
กินเยอะๆจะได้ไม่ต้องไปหิว หิวก็ซื้อกินได้ลูก ถ้าหิวอ่ะ แต่ส่วนมากถ้าไปงั้นก็ซื้อกินน้ำใช่ไหมล่ะ
อืม อยากกินชานมไข่มุกอะ
เดี๋ยวให้ลุงไปส่งพวกหนูก่อนเดี๋ยวแม่ก็แม่จะอาบน้ำแล้วก็ แต่งตัวรอลุง ก็จะได้ กลับมาจะได้ไป อร่อยไหมลูก
อืม
มาพ่อแม่พี่น้องมันเบิ้งสาวๆกินข้าวนิดเดียวพอมาเอามาแกงกันต่อ มาออมกันต่อจ้ะ ไก่ลืมถอนขน ไม่ใช่นี่กับไอ้นั่นตะไคร้ ถอนแล้วแหละล้าง
แม่มีของหวานเอากลับมาด้วยได้ไหม
ไม่รู้มีไหมบ้านแม่จอยอ่ะแต่ถ้าแม่แม่ใครนะ แม่คนนั้นอ่ะ คนวิไลวันอ่ะเออถ้าเข้ามาเขาก็คงเอามาด้วยจ้ะ เรียบร้อยละ รอให้เดือดแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงได้จ้ะพี่น้องตอนใส่ผัก น่ากินมาก กำลังเดือดเลยจ้ากำลังเดือด สองสาวกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราให้เดือดแป๊บหนึ่งเดือดแล้วเฮาปรุงแล้วเดี๋ยวเฮาก็ใส่ผักมาจากพ่อพี่น้องผักเน้นๆผักอันนี้ผักป่าจากธรรมชาตินะลูก อันนี้คือผักชีล้อม ฮะ เลยบกคำเลยลูกจ๋า ผักชีล้อมอันนี้ก็คือคล้ายๆผักกวางตุ้งบ้านเราอะลูก อันนี้ก็คือผักเสี้ยนฝรั่ง ไปแล้วพี่น้องเพิ่นกำลังสิไปส่งลูกๆบักลาไปเอาของไปเอาเครื่องอันนี้นำ น้องบอลเพิ่นก็สิไปในลุงเพิ่นเพิ่นสิไปเอาอัน น้ำมันเบรกพี่น้องอันแนวอันหยังเบรกใส่รถมอไซค์เพิ่นนี่ล่ะมันเบิด เอามาปรุงกันเลยเดี๋ยวมาใส่ผักมาจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ที่ขาดไม่ได้คืออูมามิอูมามิ <laughs> ชูรสด้วยจ้ะพี่น้องมันขาดไม่ได้จริงๆมันเป็นของคู่กันจริงๆแล้วก็ น้ำปลาร้าหน่อยนึงนะคะ ออมต้องใส่น้ำปลาร้าน้ำจ้ะมันค่อยสิแซ่บบ่หน่อยละใส่หลายเติบใส่เบิดขวดเลย <laughs> น้ำปลาหน่อยนึงค่ะ โอเค แล้วก็ ข้าวคั่วนะคะแล้วก็ใส่ผักแล้วก็เอาขึ้นเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะข้าวคั่ว ก็วิธีไผวิธีมันล่ะจ้ะความจริงข้าวคั่วใส่สุดท้ายแต่ว่ามาดามใส่ไปเลย เพราะว่าผักเขาบ่บ่ใส่ดนเนาะจ้ะเนาะ จะแสบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนใส่ผักแล้วเด้อ เสียเอาไปกินงานบ้านพี่จอยไปกินน้ำมู มาใส่ผักเลยค่ะเอาเนี่ยมาห้องสอนห้องมามาดาม ได้ ซิมจักหน่อยนะ รสชาติเข้มข้นมาก มีดขออยู่ใส่ นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งผักของเฮาถ้าลูกมากก็จังสี่ตีแฟนแพ้ก็ต้องเป็นโซเฟอร์จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าผักเสี้ยนอ่อนๆหั่นครึ่งลงเลยขอบอกแซ่บสุดยอดผักซี่ล้อมใส่ลงไปผักซี่ล้อมบ่ต้องหั่นเลยจ้ะใส่ลงไปเลยนะคะผักชีล้อมผักเสียนหั่นแน่ผักกวางตุ้งที่แรกว่าสิผัดผักกวางตุ้งนะมันมันเฮ็ดบ่ทันว่าสิผัดใส่อันปลากระป๋องให้ลูกๆกินบ่ทันจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่ทันอีหลีก็เลยได้เฮ็ดซ้ำนี่ล่ะอุ้ยแต่แซ่บคักพี่น้องเอ้ยรับประกันความแซ่บเด้อจ้ะเด้อผักฟรีจากธรรมชาติเดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูอันแกงส้มอยู่เด้อแกงส้มไอ้ผักกวางตุ้งกับผักบุ้งแล้วก็ใส่ดอกกระเทียมนำเพราะว่ายังยังบ่ทันได้เฮ็ดจ้ะพี่น้องยังบ่ทันว่างใจเย็นๆเด้อเฮ็ดให้กินแน่นอนจ้ะสิเฮ็ดเฮ็ดให้กินให้ชมนำกันอยู่เก็บมาแล้วก็พาเฮ็ดกินคือเก่าหั่นล่ะผักฟรีจากธรรมชาติผักซี่ล้อมนี่ใส่เบิดเลยเพราะยายจอยเลามักหลายใส่เบิดเลยเอาเบิดเลยผักซี่ล้อมเน้นผักซี่ล้อมจ้ะเดี๋ยวมันก็ยุบเด้อจ้ะเด้อผักเดี๋ยวก็ยุบผักหลายๆนี่น้องมาพอดีได้ไปกินเอาไปกินน้องสิมามื้อแลงนี่ล่ะจ้ะเพิ่นเลิกงานแล้วเพิ่นก็สิเลยมาหาเอื้อยมาอยู่นะเอื้อยมื้อสองมื้อแล้วเพิ่นก็สิกลับเพิ่นก็หยุดช่วงเทศกาลอันอีสเตอร์นี่ล่ะจ้ะบ้านเฮาก็เอิ้นสงกรานต์เนาะอืมนี่จ้ะอีสเตอร์อีสเตอร์เทศกาลไข่ผักหลายโพดเดี๋ยวเบิ่งก่อนมาคนกันบัดนี้เปิดไฟแห้งๆเลยผักยุบแล้วก็พอเลยเอาขึ้นเลยน่ากินมากขึ้นฮอดสงกรานต์นี่ขึ้นฮอดผู้เฒ่าอยู่เฮือนบ้านแพทย์บ่มีผู้ใดเมื่อหาลูกหลานก็หลายอยู่แต่ว่าจักพระเจ้าก็บ่กลับไปหาเล่าเนาะจักแพทย์ก็จักสิว่าจังใด ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วอั่วรั่วแบบมันมันน้ำมันเข้มข้นเลยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตาแซ่บขึ้นมาทันทีเลยจ้ะ คนผักให้เพิ่นยุบก่อน ใส่ได้เห็นเฮือนบ้านอื่นเขาเจ้า โพสต์ลงเฟิงลงเฟซไปหาผู้เทิงผู้เฒ่าเนาะ มาดามกับบ่ได้เมื่อละ ลูกหลานเราก็หลายอยู่ได้ผู้เฒ่าอยู่เฮือนแต่ว่ามันบ่มีคนไป จักว่าเพิ่นยากหยังกัน น่ากินมากค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตคนๆก่อนเด้อ ออมใส่ผักหลายๆ ออมน้ำคุกคิกเนาะจ้ะเนาะ เป็นหม้อที่แซ่บที่สุดในโลกเลยเด้อหุ่นได้เพิ่นย่องแต่ของไม่มีใครย่องย่องเอง มันก็สิเป็นตาแซ่บอีหลีแหละ มันก็แซ่บอีหลีบ่มันเป็นตาแซ่บมันแซ่บอีหลีบ่ได้ย่อง แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่เชื่อดอกว่าบ่ได้กินนำว่าติ พ่อแม่พี่น้องสิว่าบ่เชื่อดอกมาดาม บ่ได้กินนำ อื้อหือ เป็นไดพี่น้องโอ้ยแต่แซ่บสุดยอดเลยเด้อค่ะเด้อ จ้ะ อืม ซิมขอซิมจักหน่อยเนี่ย รับประกัน แซ่บสุดยอดเดี๋ยวซิมผักให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ชิมผักชิมผักอันนี้ผักกวางตุ้ง อืมกรอบ ผักชีล้อม อืมหอมกรอบแซ่บ ผักเสี้ยนเราอยู่ไหนอืมผักเสี้ยน อือหือ แซ่บ ขมอำลำหน่อยๆขมหน่อยๆอืม มาเบิ่งหน้าตามาเบิ่งหน้าตา นี่จ้ะเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องมามามา เอาถ้วยมาตักเอาเขามาจำเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเมนูอ่อมไก่บ้านนะคะใส่ผักป่าของเฮามีผักเสียนฝรั่งผักซี่ล้อมแล้วก็ผักกวางตุ้งนั่นเองนะจ๊ะเนาะผักกวางตุ้งฝรั่งของเฮา สำหรับคลิปนี้มาดามก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชมนำกันอยู่ดีไม่แห้งสูงผู้สู่คนขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle เดนมาร์กเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะกราบลาไปก่อนค่ะเฮงๆรวยๆเด้อจ้ะเด้อรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายนะคะพ่อแม่พี่น้องรับประกันความแซ่บนะจ๊ะคุณนะคุณนะพี่น้องมามามากินนำกันแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อ แซ่บอีหลีขอบอกจ้ะ